ฝากฝากใครก็ได้ตัดช็อตเมื่อกี้ให้ทีหนึ่ง
เดี๋ยว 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 เดี๋ยวพี่ตัดให้เลย เดี๋ยวพี่ตัดให้เลย อันนี้เดี๋ยว เดี๋ยวตัดให้ เดี๋ยวตัดให้
แฮมฟู
พนมมือ
รอได้เลยเวยเตรียมบทนี้มาเพื่อฟูโดยเฉพาะเลยรู้เปล่า
โอ้โหเขาเตรียมบทมาพี่
โอ้โฮ โอ้โฮ
แฮม Happy Birthday นะฟูขอให้อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคุณกัปตันแจ็คสเปโร่ คุณกัปตันแจ็คสเปโร่กัปตันลูฟี่โกคูเบจิต้าโกฮังทรังนารูโตะโทริโกะชินจังโดเรมอนโนบิตะชิซุกะมาไรเดอร์ เหล่าอุลตร้าแมนขบวนการห้าสีมิกกี้เมาส์มินิเมาส์หมีพูตลอดจนเทพบุตรเทพธิดาและเหล่าเทเลทับบี้ความเซ็กซี่ของพริตตี้ sideline หมอนวดแดนเซอร์นางแบบนางงามสาวออฟฟิศนักศึกษาสาวอาชีวะสาวเชียร์เบียร์สาวเสิร์ฟนางทางโทรศัพท์นักร้องนัก drink เหล่าบรรดาฮีโร่เทวดาและนางฟ้าจากสวรรค์ชั้นเจ็ดขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆและมีความสุขมากๆนะ
พี่
<chuckles> คะ
เมื่อกี้
ทำไมอ่ะทำไมทุกคนเงียบไปอ่ะ
<chuckles>
ถ้าอีกรอบมันจะเหมือนเดิมปะ
ไม่เหมือน